อัปเดตสภาพอากาศล่าสุด ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วไทยยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้และมีฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือภาคกลาง มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ในช่วงนี้ปริมาณของฝนแม้จะน้อยแต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังแรงและยังมีอิทธิพลจากพายุที่เกิดขึ้นถึงสองลูกพร้อมกันอีกหนึ่งลูกกำลังจะอ่อนกำลังลงจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและอีกหนึ่งลูกกำลังจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในลำดับต่อไปสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาคของวันนี้จะเป็นเช่นไรค่ะติดตามอัปเดตสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่ตุลาคมและติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุทั้งสองลูกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้อีกเช่นเคยค่ะในช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ะจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้าค่ะตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะในช่วงนี้ค่ะ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ กันยายนนะคะก็คือเดือนนี้นะคะไปจนถึงปลายเดือนสิ้นเดือนยังคงมีฝนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากนะคะมีพายุเข้ามานะคะทีๆกันเลยค่ะนอกจากพายุรากาซาแล้วนะคะก็ยังมีพายุบัวลอยค่ะที่กำลังจะเคลื่อนตัวตามมาอีกด้วยนะคะในช่วงนี้ฝนก็ยังคงเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะที่ยังคงพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคุณผู้ชมร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่มีการสวิงขึ้นลงนะคะในบริเวณเหนือตอนบนเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนล่างบ้างนะคะทำให้ฝนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องจนถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นก็พัดปกคลุมด้วยกำลังแรงนะคะปานกลางถึงค่อนข้างแรงทำให้ฝนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องค่ะอาจจะมีสลับไปบ้างนะคะคุณผู้ชมในบางพื้นที่ฝนอาจเกิดขึ้นตกหนักบ้างเบาบ้างเปลี่ยนพื้นที่กันไปแต่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องได้ค่ะฝนที่ตกหนักๆนะคะช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะซึ่งจะได้รับอิทธิพลนะคะหลายผลกระทบอย่างเช่นพายุนะคะแล้วก็ร่องมรสุมและลมมรสุม สามปัจจัยรวมกันนะคะเป็นอิทธิพลทำให้ฝนเกิดขึ้นและตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมนะคะที่อยู่บริเวณพื้นที่จังหวัดพื้นที่เสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอย่างเช่นจังหวัดนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะคะจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดก็เฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายๆพื้นที่ค่ะฝนไม่หนักนะคะแต่น้ำอิ่มตัวแล้วนะคะดินอิ่มน้ำทำให้ปริมาณของน้ำนั้นซึมค่อนข้างช้านะคะอาจเกิดน้ำท่วมขังได้แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ใกล้กับบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะให้เฝ้าระวังในเรื่องของระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะคะแต่ก็ยังคงฝนน้อยกว่าภาคอื่นๆค่ะส่วนในช่วงวันที่หนึ่งนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ บริเวณประเทศไทยคาดว่าปริมาณของฝนจะลดลงนะคะคุณผู้ชมปริมาณของฝนจะลดลงแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะน้อยลงเนื่องจากนะคะสภาพอากาศในช่วงนี้อาจมีมวลอากาศเย็นนะคะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนใต้ของบริเวณประเทศจีนนะคะทำให้ในช่วงนี้ปริมาณของฝนลดลงค่ะคุณผู้ชมพายุก็เช่นกันนะคะพายุก็มีอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นทำให้พายุนั้นสลายตัวอย่างรวดเร็วก็คือพายุรากาซาค่ะสรุปสภาพอากาศโดยรวมนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบ กันยายนค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะหนักบ้างเบาบ้างสลับกันส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกที่จะเป็นฝนตกหนักมากค่ะและในพื้นที่อื่นๆยังคงมีฝนตกหนักได้ส่วนภาคใต้ปริมาณของฝนในช่วงนี้จะน้อยกว่าภาคอื่นๆตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมจนถึงวันที่สี่ตุลาคมประเทศไทยมีแนวโน้มของฝนที่ลดลงค่ะแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ซึ่งในระยะนี้นะคะก็มีการก่อตัวของพายุถี่ขึ้นค่ะพายุล่าสุดนะคะก็มีรากาซาแล้วก็บัวลอยนะคะที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกส่วนรากาซานั้นกำลังจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามค่ะติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุค่ะเริ่มจากพายุรากาซาก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมประกาศเตือนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็เป็นฉบับที่ สิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะพายุไต้ฝุ่นรากาซานะคะก็มีการอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเป็นพายุโซนร้อนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามค่ะหรือนะคะที่ละติจูด ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่ะด้วยความเร็วนะคะประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนเข้าประเทศเวียดนามนะคะในวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ล่ะค่ะจากนั้นนะคะมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วอย่างที่แอดมินแจ้งค่ะจะมีมวลอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีนที่จะแผ่เสริมลงมานะคะทำให้ พายุนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะคะมีมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะคะก็คือวันนี้พรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ทำให้พายุนะคะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแล้วนะคะคุณผู้ชมอาจส่งผลต่อสภาพอากาศของไทยนะคะดังนั้นขอให้คุณผู้ชมนะคะในช่วงวันนี้พรุ่งนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะคุณผู้ชมสภาพอากาศเช่นนี้อาจเจ็บไข้กันได้ง่ายค่ะโดยพายุรากาซานะคะมีแนวโน้มที่จะไม่เข้าสู่ประเทศไทยเพราะคาดว่าพอขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแล้วนะคะก็จะโดนมวลอากาศเย็นนั้นทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและอาจจะสลายตัวในช่วงที่พายุสลายตัวนะคะคุณผู้ชมอาจทำให้ฝนเกิดขึ้นและตกหนักได้ในบริเวณทางด้านตอนบนๆของภาคนะคะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะเนื่องจากความชื้นนะคะที่จะอยู่ปกคลุมแถวบริเวณนั้นเป็นส่วนใหญ่ค่ะต่อไปเรามาติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุบัวลอยกันค่ะพายุบัวลอยนะคะล่าสุดเปลี่ยนสถานะจากพายุโซนร้อนเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะคะเมื่อเช้าของวันนี้ก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นนะคะมีศูนย์กลางอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะคะคุณผู้ชมคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์นะคะลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะคงต้องติดตามอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากนั้นนะคะคาดว่าจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะไปที่อ่าวตังเกียนะคะลงสู่บริเวณอ่าวตังเกียดังนั้นต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะพายุนะคะยังอยู่ในทะเลค่ะมีสิทธิ์ที่จะทวีกำลังแรงขึ้นได้อีกหรืออาจลดลงได้และทิศทางก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะขอให้คุณผู้ชมติดตามอัปเดตนะคะแอดมินจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็จะออกประกาศแจ้งเตือนเป็นระยะค่ะจากอิทธิพลของพายุนะคะเข้าใกล้และยังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงปกคลุมทำให้ในวันนี้นะคะลักษณะสภาพอากาศทั่วไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในทุกภูมิภาคภาคเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเน้นย้ำนะคะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักมากด้วยค่ะโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ รายชื่อจังหวัดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภาคเหนือนะคะ ก็จะมีจังหวัดเชียงราย พะเยา น่านนะคะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะมีทั้งพื้นที่ฝนหนักและหนักมากนะคะ พื้นที่ฝนหนักบริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีค่ะ พื้นที่สีแดงนะคะ เฝ้าระวังฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร แล้วก็อำนาจเจริญค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ มีนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ จากการอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศนะคะ ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาก็พบกลุ่มฝนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะคะ มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ในภาคเหนือนะคะ บริเวณอำเภอปาย แม่หาดค่ะ บ้านถ้ำลอด ชัยปราการ เชียงดาว อำเภอพร้าว บ้านปางแขวงบ้านห้วยดูนนะคะ ปางห้วยไร่ บ้านโป่งนก อำเภอวังเหนือ บ้านวังใหม่ บริเวณใกล้กับอำเภองาว บ้านท่าหม่อน ใกล้ๆกับบริเวณอำเภอร้องกวางด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณบ้านทุ่งข้าวหาง แต่ฝนที่เกิดขึ้นยังคงเป็นฝนเล็กน้อยนะคะ บริเวณบ้านศพขุนใกล้กับบริเวณอำเภอเชียงม่วนด้วยค่ะ ฝนนะคะเกิดขึ้นครอบคลุมจนถึงบริเวณใกล้ๆกับบริเวณอำเภอสวนป่าศรีสัชนาลัยนะคะ ใกล้ๆกับอำเภอท่าปลา อำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ บ้านหนองจัง อำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ บ้านนาโบด แล้วฝนก็ครอบคลุมมาในส่วนของใกล้ๆกับบริเวณอำเภอหล่มสัก อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ บ้านหนองแม่แตงนะคะ บ้านอุดมทรัพย์ บริเวณบ้านปางมะค่า บ้านหูกวางค่ะ บ้านก้าวเลี้ยว อำเภอก้าวเลี้ยวค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ บ้านร่องหอย บ้านวังกระโดนน้อยนะคะ บ้านเนินมะกอก ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ที่ติดกับภาคกลางบริเวณบ้านทุ่งเสือโทน ทองผาภูมิค่ะ บ้านวัดท่ากระดานนะคะ อำเภอไซโยก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ บริเวณบ้านเลยตาวตาด บ้านนาส้มโฮง บ้านคอกวัวค่ะ ใกล้กับบริเวณอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะ บ้านโศกก้าเหลือง บ้านวังเพิ่ม อำเภอชุมแพค่ะ บ้านสาลาทอง อำเภอเมืองขอนแก่น บ้านกระบาก ใกล้กับบ้านเดชอุดมนะคะ บ้านคำชมพู ใกล้กับบ้านดงเย็นด้วยนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อำเภอเมืองมหาสารคาม บ้านหัวขั้วนะคะ โพชัย ร้อยเอ็ดบ้านกงกุก เสลภูมิ ทรายมูล ป่าติ้วยโสธรนะคะ มีฝนเกิดขึ้น บริเวณบ้านส่งค่ะ บ้านหนองหอยท่านะคะ บ้านปลาปากน้อย บริเวณท่าแขกสกลนคร แต่ฝนค่อนข้างเบาบางนะคะ คุณผู้ชมเป็นการกระจายค่ะ ในตอนล่างๆนะคะ บริเวณบึงบูรค่ะ ห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิ กันทรลักษ์นะคะ อำเภอเมืองอุบลราชธานีอีกเล็กน้อยค่ะ ฝนนะคะ ครอบคลุมบริเวณบ้านปรางนะคะ ใกล้กับบัวใหญ่ บ้านประทายนะคะ มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยเช่นกันค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนครอบคลุมอยู่บริเวณนครนายก บ้านสร้าง ปราจีนบุรี พนมสารคาม หนองปรือกันยางนะคะ บ้านวังท่าช้าง น้ำเพ้น อำเภอแกลงนะคะ มีฝนเกิดขึ้น ในส่วนของภาคใต้นะคะ มีฝนครอบคลุมแถวบริเวณ มาบอมฤตค่ะ บ้านใหญ่ไอ บ้านบางจาก ท่าแซะ บ้านละมุ บ้านน้ำเย็น บ้านท่าไม้ลาย ชุมพร บ้านหาดทรายรี บ้านเขาชันโต๊ะ บ้านน้ำเติ้ง บ้านสองแพรก บ้านห้วยกลาง สาวิ ละอุ่น เกาะสอง บ้านท่าแพนะคะ บ้านทุ่งเหงา บ้านนาค่ะ แล้วก็เว้นว่างไปนะคะ คุณผู้ชมมีฝนอีกทีแถวบริเวณอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ดอนสักขนอม บ้านดอนสนนะคะบ้านแม่โมกบ้านคีรีรอบบ้านควนยูงค่ะบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีเล็กน้อยนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอระโนดค่ะติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมตั้งแต่เย็นของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้กันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเย็นนะคะปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกาเป็นต้นมานะคะจนถึงช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะก็คือช่วงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็นมีฝนครอบคลุมส่วนใหญ่อยู่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะในบริเวณภาคเหนือนะคะตอนบนตอนล่างก็มีฝนเกิดขึ้นบ้างเช่นกันแต่เน้นนะคะแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ค่ะฝนนะคะเกิดขึ้นทางภาคเหนือครอบคลุมในบริเวณพื้นที่แม่อายหลวงชัยปราการเชียงดาวอำเภอปายแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงนะคะเชียงใหม่ห้องมะค่าอมก่อยอำเภอลี้ท่าสองยางนาตาโพนะคะวังชิ้นลำปางอำเภองาวพะเยาอำเภอพานเชียงคำอำเภอปัวค่ะอำเภอเมืองน่านนะคะบ้านโอ้ยอำเภอสองอำเภอเมืองแพร่ค่ะบ้านสวนนะคะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์สวรรคโลกสุโขทัยนครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรบ้านโค้งวิไลหนองบัวหนองไผ่วิเชียรบุรีนครสวรรค์นะคะลงมาจนถึงบริเวณอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชม ในบริเวณแม่สอดพบพระอุ้มผางด้วยนะคะในส่วนของบริเวณนาตาโพและจังหวัดตากมีฝนเกิดขึ้นแต่อาจเล็กน้อยค่ะฝนนะคะหนักๆส่วนกลางเลยนะคะส่วนมากฝนระดับปานกลางเกิดขึ้นแถวบริเวณอุตรดิตถ์สวรรคโลกพิษณุโลกพิจิตรนะคะบ้านโค้งวิไลแล้วก็กำแพงเพชรครอบคลุมจนถึงบริเวณของ เพชรบูรณ์ด้วยบางส่วนนะคะและฝนนะคะก็มีเกิดขึ้นต่อจากบริเวณทางภาคเหนือในภาคกลางก็จะมีสระโบสถ์วงเวียนสระแก้วนะคะพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรีค่ะนครนายกนะคะจนถึงบริเวณสามโคกปากเกร็ดนนทบุรีกรุงเทพมหานครบางเลนค่ะบริเวณภาคกลางนะคะทางด้านตะวันตกรับลมมรสุมก็มีบริเวณทองผาภูมิไซโยกสวนผึ้งนะคะราชบุรีกาญจนบุรีแต่อาจเป็นฝนนะคะเบาบางค่ะยังไม่ใช่ฝนหนักค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนครอบคลุมตั้งแต่บริเวณบึงกาฬพรเจริญนะคะบ้านดอนดู่ศรีสงครามนาว่าวานอนนิวาสบ้านทุ่งโพนค้องบ้านประโคหนองคายเวียงจันทร์นะคะโนนสว่างเชียงคานท่าลี่น้ำโสมนนวารีบ้านนาส้มโฮงนะคะโพนทันอุดรธานีหนองบัวลำพูบ้านคอกวัวโศกก้าเหลืองวังเพิ่มหนองอีเลิงนะคะเลยเตาตาด ลงมาจนถึงบริเวณชุมแพสาราทองขอนแก่นค่ะบ้านกระบากนะคะเดชอุดมพันดอนบ้านเชียงบ้านทุ่งแล้วก็มีฝนหนักนะคะเกิดขึ้นเมื่อกี้แอดมินลืมแจ้งไปแถวบริเวณพรเจริญบ้านดอนดูค่ะบ้านนาดีนะคะบ้านธาตุบ้านดงเย็นสกลนครบ้านหนองหอยท่าบ้านปลาปากน้อยนะคะใกล้ๆกับบริเวณวานอนนิวาสนาว่าศรีสงครามนะคะอาจมีฝนหนักเกิดขึ้น แล้วก็แถวบริเวณมุกดาหารนิคมคำสร้อยดอนตาลกุดคอการอำนาจเจริญทรายมูลป่าติ้วยโสธรคำเขื่อนแก้วแล้วก็บริเวณบ้านกงกุกค่ะและมีฝนนะคะปานกลางแถวบริเวณนามนกาฬสินธุ์โพชัยกุฉินารายณ์โพนทองบ้านส่งร้อยเอ็ดค่ะประทุมวาปีนาเชือกนะคะอำเภอพลบ้านท่านางแนวชัยภูมินะคะบ้านหนองลวกพัฒนากุดชุมแสงค่ะบ้านทรัพย์เจริญบำเหน็จนรงค์นะคะบ้านปรางบัวใหญ่ประทาย โนนสูงพิมายพยัคฆภูมิพิสัยค่ะแล้วก็แถวบริเวณนะคะนี้จะมีฝนในระดับปานกลางบริเวณอำเภอพิมายคูเมืองสตึกสนมนะคะห้วยทับทันบึงบูรยางชุมน้อยศรีสะเกษศรีขอรภูมิค่ะปางกู่สุรินทร์สังขะบุรีรัมย์บ้านตะขบนางรองพระพาชัยปราสาทบ้านกรวดนะคะแล้วก็ทางนี้จะเป็นฝนเบาบางค่ะแถวบริเวณบ้านบุโชคชัยอำเภอเมืองนครราชสีมาสีคิ้ว คอนบุรีค่ะบ้านกุดโบดนะคะอำเภอละหานทรายหนองเสม็ดตาพระยาไทยสามัคคีนะคะอันนี้อาจเป็นฝนเบาๆบางๆค่ะแล้วก็มีฝนนะคะในระดับเล็กน้อยเช่นกันบริเวณกุดกลอยนาเวียงบ้านผาซันนะคะศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีพิบูลมังสาหารกันทรลมพยุหะไพรบึงสำโรงเดชอุดมบ้านอีโมเบญจลักษ์กันทรลักษ์ภูสิงห์สังขะนะคะตรงนี้อาจมีฝนเบาบางแล้วก็รวมไปถึงบริเวณกาบเชิงบ้านไซบ้านขนุนด้วยค่ะภาคกลางนะคะในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีฝนนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณนครนายกปราจีนบุรีค่ะครอบคลุมนะคะเกือบทั้งหมดของภาคตะวันออกเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ฝนหนักๆหรือว่าระดับปานกลางเกิดขึ้นได้แค่แถวบริเวณนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีอำเภอขลุงจังหวัดตราดอำเภอแกลงนะคะนอกนั้นจะเป็นฝนในระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะฝนนะคะเบาบางมากแถวบริเวณประจวบคีรีขันธ์ทับสแกแล้วก็บริเวณบางสะพานน้อยค่ะเลื่อนกันดูต่อไปนะคะในช่วงค่ำไปกว่านี้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะในบริเวณภาคเหนือทั้งตอนบนและตอนล่างนั้นเบาบางจางหายไปนะคะเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะหลงเหลืออยู่บ้างแถวบริเวณหล่มสักเพชรบูรณ์หนองไผ่วิเชียรบุรีหนองบัวนครสวรรค์กำแพงเพชรนะคะพิษณุโลกพิจิตรนครไทยแล้วก็อุตรดิตถ์ค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังคงครอบคลุมบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกแล้วก็เป็นตอนบนๆเป็นส่วนใหญ่นะคะตั้งแต่บริเวณภูเรือเลยน้ำโสมเชียงคานนะคะนากลางเวียงจันทร์หนองคายสร้างคอมบึงกาฬพรเจริญนะคะนาว่าท่าแขกสกลนครบ้านธาตุอุดรธานีบ้านนาคำดงสวรรค์นะคะแล้วก็บริเวณสกลนครกุชินารายกาฬสินธุ์ขอนแก่นบ้านไผ่ร้อยเอ็ดมุกดาหารชานุมาน ยโสธรอำนาจเจริญพยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะต่ำลงมากว่าแถวพยัคฆภูมิพิสัยนะคะลงมาแถวบริเวณบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะสุรินทร์นั้นฝนค่อนข้างเบาบางเล็กน้อยค่ะบางพื้นที่อาจไม่เกิดขึ้นนะคะอาจเป็นเพียงฟ้าครึ้มบางพื้นที่อาจเป็นฝนปรอยๆเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนทางด้านภาคตะวันออกค่ะในช่วงนี้ เย็นๆค่ำๆนะคะ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาฝนเกิดขึ้นนะคะครอบคลุมได้ส่วนใหญ่อยู่บริเวณจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะอาจมีฝนเบาๆบางๆเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณเพชรบุรีหัวหินนะคะมีฝนอยู่บ้างเล็กน้อยต่อไปเรามาเลื่อนดูกันไปต่อค่ะคุณผู้ชมในช่วงเวลาดึกไปกว่านี้นะคะประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนาฬิกาค่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะจากโมเดลคาดหมายสภาพอากาศนะคะแอดมินก็ฝากถึงคุณผู้ชมในบริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายนะคะจังหวัดเลย จังหวัดสกลนครนะคะขอให้คุณผู้ชมรับมือกับสภาพอากาศรวมไปถึงจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ตกนานนะคะคุณผู้ชมต่อเนื่องในบริเวณตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ทางด้านตะวันออกด้วยนะคะรวมไปถึงจังหวัดมุกดาหารนะคะอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดบางอำเภอด้วยนะคะมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนพื้นที่บางอำเภอไปแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าครอบคลุมอยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆค่ะเกิดขึ้นจนถึงช่วงดึกด้วยนะคะเลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงเช้ามืดค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปถึงช่วงเวลากี่โมงนะคะในช่วงเช้ามืดค่ะคุณผู้ชมประมาณ สี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกานะคะปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะคะแต่เป็นตอนกลางนะคะประกอบไปด้วยขอนแก่นนะคะกาฬสินธุ์มุกดาหารสกลนครนครพนมนะคะรวมไปถึงบริเวณยโสธรอำนาจเจริญด้วยแล้วก็อุบลราชธานีบ้างบางอำเภอค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมในรายชื่อจังหวัดนี้นะคะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะฝนเกิดขึ้นครอบคลุมนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงเช้ามืดเลยค่ะในส่วนของบึงกาฬพรเจริญนะคะลงมาจนถึงบริเวณขอนแก่นนะคะฝนเริ่มเบาบางลงในช่วงเช้านะคะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาฬิกาค่ะภาคเหนือนะคะมีฝนบ้างนะคะแถวบริเวณสุโขทัยพิษณุโลกนะคะศรีสำโรงบ้านนายางสวรรคโลกบ้านชาติตระการนครไทยซำหวายบ้านใหม่เนินมะปรางนะคะมีฝนบ้างเล็กน้อยค่ะบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลในช่วงเช้านะคะรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกนะคะตั้งแต่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะภาคกลางนะคะอาจมีฝนบ้างแถวบริเวณทางด้านตะวันตกอย่างเช่นบริเวณบ้านทุ่งเสือโทนทองผาภูมินะคะบ้านห้วยน้ำขาวและภาคใต้มีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณบ้านโป่งกระทิงกลางท่าสะเหลานะคะบ้านโพรงเข้บ้านป่าละอูปานบุรีกุยบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกคลองลอยบางสะพานน้อยมาบอมฤตดอนสาวานะคะอาจมีฝนบ้างแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะภาคตะวันออกนะคะก็ยังคงต้องรับมือกับฝนต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงค่ำมาเลยนะคะจันทบุรีจังหวัดตราดค่ะเลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเช้ากว่านี้นะคะคุณผู้ชมเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาฬิกานะคะก่อนออกไปทำงานค่ะ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานะคะ กลุ่มฝนก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ แต่เบาบางลงแล้วนะคะ เหลือไว้เพียงแถวบริเวณเลยหนองคาย สร้างคอมเวียงจันทร์น้ำโสมเชียงคานอุดรธานีนากลางนาคำดงสวรรค์ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะคะ กุฉินารายณ์มุกดาหารชานุมานอำนาจเจริญยโสธรนะคะ แต่เป็นฝนเริ่มเบาบางลงแล้วค่ะ ส่วนภาคเหนือค่ะ ในช่วงเช้ามีฝนเริ่มเกิดขึ้นนะคะ แถวบริเวณท่าขี้เหล็ก เชียงแสน แม่จัน บ้านเกียงเหนือ พญาเม็งราย เชียงราย อำเภอเทิง อำเภอเชียงคำ อำเภอพานนะคะ หมู่บ้านป่าแดด อิทธิพลนะคะ จากการสลายตัวของพายุก็อาจส่งผลทำให้ความชื้นนะคะ เข้ามาปกคลุมมากขึ้น แต่ก็ต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม เนื่องจากมีตัวแปรสำคัญเข้ามานะคะ ก็คือมวลอากาศเย็นจากบริเวณทางประเทศจีนตอนใต้นะคะ เข้ามาปกคลุมบริเวณจีนตอนใต้ ทำให้ส่งผลต่อลักษณะสภาพอากาศนะคะ จากความชื้นของพายุที่คาดว่านะคะ จะปกคลุมตั้งแต่บริเวณเวียดนามนะคะ สปป.ลาว แล้วก็ปกคลุมประเทศไทยด้วยนะคะ ก็ต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆค่ะว่าสภาพอากาศจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เนื่องจากมีตัวแปรใหม่เข้ามาค่ะ สภาพอากาศอาจแปรปรวนได้ค่ะ ในช่วง เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็มีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณทางภาคกลางทางด้านตะวันตกนะคะ บริเวณทองผาภูมิไซโยกสวนผึ้งนะคะ เป็นพื้นที่เดิมนะคะ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ ตกต่อเนื่องได้นะคะ จนถึงช่วงเช้า ส่วนภาคตะวันออกนะคะ แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะคะ ดูเหมือนฝนนะคะ จะตกต่อเนื่องยาวนานค่ะ แต่เป็นฝนเล็กน้อยนะคะ แต่อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมขังได้นะคะ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องอาจน้ำอาจจะไปไม่ทันนะคะ เลื่อนกันไปดูต่อนะคะ ในช่วงสายๆนะคะ คุณผู้ชม สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงค่ะ สัญญาณของฝนก็จะกลับมาอีกแล้วนะคะ ในส่วนของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือตอนบนตอนล่าง ภาคกลางนะคะ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครก็เริ่มมีฝนเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงนะคะ ในบางพื้นที่มีฝนเริ่มเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่ต้องรับศึกตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้ามืดนะคะ ในบางพื้นที่นะคะ ก็คลายตัวลงแล้วนะคะ แต่อาจเป็นฟ้าครึ้มนะคะ คุณผู้ชมในช่วงนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตสภาพอากาศนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการมารายงานสภาพอากาศนะคะ การเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในทุกๆคลิปวิดีโอค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินแอดมินก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ และอย่าลืมนะคะ เข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่าน หรือแม้แต่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้แอดมินยินดีตอบทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ และที่สำคัญขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ